สวัสดีค่ะ สบายดี มาพบกับช่อง Yumyim Channel ยิ้มมีเพลงเพราะๆ สนุกสนุกมา reaction ให้ฟังในทุกๆวันเลยค่ะ วันนี้นะคะ FC ก็ขอเพลงเข้ามานั่นก็คือเพลง คิดฮอดนะคะ ขับร้องโดย Aliw BXT featuring กับ Binly Kawa นะคะ เพลงนี้มียอดวิวอยู่ที่ 5,500 วิวออกมาวันที่ 29 มิถุนายนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ว่าจะเพราะขนาดไหนไปฟังกันเลยค่ะ สถานที่ถ่ายทำสวยอะ เป็นหุบเขาเป็น วิวสวย เป็นเขาเป็นหินผาอย่างเงี้ย
คิดฮอดคนดีปานใดสิได้เจอคิดฮอดเจ้าแฮ
นักร้องเท่แว่นตาสวย
ง ทุกเวลาได้แต่เพ้อคิดฮอดคำแพงผมสั้นและปากแดงอยากกอดเจ้าเด้ อีลาแก้มแดงอยากอยู่กับเจ้าแค่สองต่อสองอ้ายฮักแท้เด้อบ่ได้คิดลองเบิดหัวใจอ้ายมีแต่น้องยังฮักกับเจ้าจนได้เป็นคู่ครองเอทุกๆเวลาที่ได้อยู่กับเจ้าอ้ายอยากบอกทุกๆคำเว้าว่าอ้ายคนนี้ฮักเพียงแต่เจ้ายังนอนกอดเจ้าทุกเช้าทุก
คิดฮอดคนดี ปานใดสิได้เจอคิดฮอดเจ้าแฮง ทุกเวลาได้แต่เผลอคิดฮอดคำแพง
ดีดกีตาร์ให้สาวฟังด้วย
ผมสั้นและปากแดงอยากกอดเจ้าเด
น่ารักจังเลยค่ะ มุ้งมิ้งอ่ะ
อีลาแก้มแดงยองจือได้บ่ตอนที่อยู่นำกันที่เฮาสองคนเคยไปเก็บมักทันจะบอกกับอายว่าจะหักสนิรันดร์ที่อยู่กับอายจะมีกันและกันเออายบอกกับเจ้าไว้หักเจ้าหลายคิดฮอดเจ้าจนสิเป็นสิตายหัวใจของอายมันกวนก็วายเพราะอายคนนี้ต้องไปไกลแล้วได
บรรยากาศแบบนี้คิดถึงสมัยเรียนเนาะ ไปเที่ยวกับเพื่อนๆเงี้ยไปเป็นแก๊ง
้
ดีดกีตาร์ เล่นน้ำ
ต้องไปไกลเราได้ ต้องไปไกลเราได้
MV เพลงนี้เป็นธรรมชาติมาก น่ารักมาก
คิดฮอดคนดี ปานใดสิได้เจอคิดฮอดเจ้าแฮง ทุกเวลาได้แต่เผลอคิดฮอดคำแพง
ดีดกีตาร์ร้องเพลง ชนน้ำแดง
สั้นและปากแดงอยากกอดเจ้าเด
<laughs>
อีลาแก้มแดงคิดฮอดคนดี ปานใดสิได้เจอคิดฮอดเจ้าแฮง ทุกเวลาได้แต่เผลอคิดฮอดคำแพง ผมสั้นและปากแดงอยากกอดเจ้าเด
น่ารักดีดกีตาร์ให้สาวฟัง
อีลาแก้มแดงอยากอยู่กับเจ้าแค่สองต่อสองอ้ายฮักแท้นะบ่ได้คิดลองเบิดหัวใจอ้ายมีแต่น้องอยากฮักกับเจ้าจนได้เป็นคู่ครอง
นางเอก MV ขาวอะ
ทุกๆเวลาที่ได้อยู่กับเจ้าอ้ายอยากบอกทุกๆคำเว้าว่าอ้ายคนนี้ฮักเพียงแต่เจ้ายังนอนกอดเจ้า
ใส น้ำตกข้างหลังสวยนะ
คิดฮอดคนดีปาน
ทุกเช้าทุก
อยากไปเล่นจังเลยน้ำตกใสใส
ใดสิได้เจอคิดฮอดเจ้าแฮงทุกเวลาได้แต่เพ้อคิดฮอดคำแพงผมสั้นและปากแดงอยากกอดเจ้าเด้
คิดฮอดคำแพงนะคะ
อีลาแก้มแดงเจ้าจื่อได้บ่ตอนเราอยู่นำกันที่เฮาสองคนเคยไปเก็บมักทันจะบอกกับอ้ายว่าจะฮักสุนิรันดร์สิอยู่กับอ้ายจะมีกันและกันเอ้
เป็นธรรมชาติมาก น่ารักเป็นธรรมชาติ
อ้ายบอกกับเจ้าไว้ฮักเจ้าหลายคิดฮอดเจ้าจะสิเป็นสิตายหัวใจของอ้ายมันก็วนก็วายเพราะอ้ายคนนี้ต้อง
วิวสวยสถานที่ถ่ายทำแบบเลือกได้ดีมาก
คิดฮอดคนดี
ไปไกลเราได้
ปานใดสิได้เจอคิดฮอดเจ้าแฮง ทุกเวลาได้แต่เพ้อคิดฮอดคำแพง ผมสั้นและปากแดงอยากกอดเจ้าเด
คนอยู่ด้วยกันก็คิดฮอดกันนะเด้เนาะ
อีลาแก้มแดง
นับแต่วันนี้จะบ่มีอ้ายอยู่ข้างกายอ้ายขอสัญญา เจ้าจะเป็นฮักสุดท้ายถึงกาลเวลา จะผ่านไปนานเท่าใดแต่ว่าหัวใจจะเป็นของน้องผู้เดียว
จบไปแล้วค่ะ เพลงคิดฮอด MV น่ารัก นางเอก MV สวยใส ขาว MV เป็นธรรมชาติมาก นักร้องก็ร้องได้ดีค่ะ เนื้อหาเพลงดี เสียงนักร้องดี เพลงเนื้อหาแบบ ซึ้ง เพราะ คนแบบว่า เคยรักกัน เคยอยู่ด้วยกัน เวลาไม่ได้อยู่ด้วยกันก็จะคิดถึงกันเป็นธรรมดาค่ะ ได้ไปเที่ยวได้ไปไหนด้วยกัน ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันมันมีความสุขนะ เวลา ที่ห่างกันออกไปอ่ะ มันก็จะคิดถึง ก็จะเหงาเศร้า จะห่วงหาโหยหากันเป็นเรื่องธรรมดาของคนรักกันนะคะ เพลงนี้หยิมชอบค่ะ เนื้อหาโดนใจ ทุกอย่างโอเค เลิศค่ะ คนไหนที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้หยิมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย